ในต้นเดือนมีนาคม 2022 ในย่านชานเมืองที่เงียบสงบของซาคราเมนโตรัฐแคลิฟอร์เนียเหตุการณ์โศกนาฏกรรมได้ทำให้ชุมชนมุสลิมท้องถิ่นตกตะลึง ชายวัย 59 ปีชื่ออาเมดคารีม ซึ่งมาจากจอร์แดนได้แต่งงานกับหญิงวัย 52 ปีชื่อฟาติมายูซุฟ ซึ่งเป็นสมาชิกที่ใจดี ได้รับความเคารพในมัสยิดใกล้เคียงคู่แต่งงานกันมาเพียง 3 เดือนเท่านั้น พวกเขาเป็นที่รู้จักในฐานะคู่รักที่สงบสุขซึ่งมักจะไปงานศาสนาร่วมกันแต่เบื้องหลังประตูที่ปิดสนิทการแต่งงานที่สั้นลือของพวกเขาก็ไม่เป็นอย่างที่เห็น อาเมดคารีมเป็นชายวัย 59 ปีที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกามาเกือบ 30 ปีเขาเกิด และเติบโตในอัมมาประเทศจอร์แดนและย้ายไปแคลิฟอร์เนียในช่วงต้นทศวรรษ 1990 เพื่อค้นหาโอกาสทางเศรษฐกิจที่ดีกว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาอาเมดได้สร้างชีวิตที่เรียบง่ายให้กับตัวเอง เขาทำงานเป็นช่างยนต์และในที่สุดก็เปิดอู่ซ่อมรถเล็กๆ ที่ให้บริการชุมชน ชาวอาหรับ และมุสลิมในซาคราเมนโตเพื่อนบ้านบรรยายว่า เขาเป็นคนเงียบและขยันแต่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวอาเมดอาศัยอยู่ตามลำพังหลายปีหลังจากที่เขาหย่าร้างกับภรรยาคนแรกในปี 2010 เขาไม่มีลูกฟาติมายูเซฟวัย 52 ปีก็เป็นชาวจอร์แดนเช่นกัน เธอย้ายไปสหรัฐอเมริกาพร้อมกับครอบครัวในช่วงต้นทศวรรษ 2000 ฟาติมาทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านขายของชำในท้องถิ่น และเป็นสมาชิกที่มีบทบาทสำคัญในชุมชนของเธอ หลายคนรู้จักเธอจากมัสยิดที่เธอช่วยงานกิจกรรมของผู้หญิง และการกุศล เป็นประจำต่างจากอาเมดฟาติมะไม่เคยแต่งงานมาก่อน สมาชิกในครอบครัวกล่าวว่าเธอใช้ชีวิตวัยผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ในการดูแลพ่อแม่ของเธอจนกระทั่งพวกเขาเสียชีวิตหลังจากที่พวกเขาเสียชีวิตเธอตัดสินใจว่าเธอพร้อมที่จะแต่งงานและสร้างชีวิตกับใครสักคน ในเดือนธันวาคม 2021 อาเมดและฟาติมาได้พบกันผ่านคนรู้จักที่มัสยิด ทั้งคู่ต่างมองหาความเป็นเพื่อนและด้วยกำลังใจจากชุมชน พวกเขาจึงเริ่มพูดคุยกันการสนทนาของพวกเขาเรียบง่ายและเคารพซึ่งกันและกัน ภายในไม่กี่สัปดาห์พวกเขาแสดงความสนใจต่อกันในเรื่องการแต่งงานแม้พวกเขาจะไม่รู้จักกันดีนักแต่พวกเขาเชื่อว่าความเชื่อวัฒนธรรม และอายุที่เหมือนกันจะช่วยให้พวกเขาสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ ในต้นเดือนมกราคม 2022 พวกเขาจัดพิธีแต่งงานอิสลามแบบนิกาเล็กๆ ที่มีเพื่อนและครอบครัวเข้าร่วมที่มัสยิดทุกคนอวยพรให้พวกเขาและหวังว่าการแต่งงานครั้งนี้จะนำความสุขมาสู่ทั้งคู่ หลังจากงานแต่งงานฟาติมาย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านเล็กๆของอาเมด ในตอนแรกทุกอย่างดูสงบสุขพวกเขามักจะถูกเห็นเดินช้อปปิ้งด้วยกันหรือเดินเล่นอย่างเงียบๆรอบๆย่านเพื่อนบ้านสังเกตเห็นว่าฟาติมารักษาบ้านให้เรียบร้อยและยังเพิ่มการตกแต่งใหม่บางอย่างด้วย อาเมดยังคงทำงานที่โรงรถของเขาตลอดทั้งวันในขณะที่ฟาติมาดูแลความรับผิดชอบในบ้านพวกเขาเป็นเจ้าภาพต้อนรับคู่รักจากมัสยิดเป็นครั้งคราวสำหรับชาหรืออาหารเย็น อย่างไรก็ตามผู้ที่ใกล้ชิดฟาติมาเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณเล็กๆของความเครียดบางครั้งเธอก็พูดผ่านๆว่าอาเมดค่อนข้างจะควบคุมเธออยู่บ้าง เขามีความคิดเห็นที่แข็งแกร่งเกี่ยวกับวิธีการจัดการบ้านวิธีที่เธอควรแต่งตัวที่บ้านและแม้กระทั่งเวลาที่เธอควรตื่นนอนอย่างไรก็ตามฟาติมาพยายามที่จะรักษาทัศนคติเชิงบวกไว้เธอเชื่อว่าการแต่งงานต้องการความอดทนและการประนีประนอมโดยเฉพาะในวัยของพวกเขาในเดือนที่2หัวข้อเรื่องการมีลูกเริ่มปรากฏบ่อยขึ้นในการสนทนาส่วนตัวของพวกเขาแม้ทั้งคู่จะอายุมากขึ้นแล้วอาเมดก็ยังบอกฟาติมาว่า เขายังหวังว่าจะมีลูกฟาติมา ในทางกลับกันได้ชี้แจงตั้งแต่แรกว่าเธออาจจะไม่สามารถมีลูกได้เนื่องจากอายุและปัญหาสุขภาพ ในอดีตเธอเชื่อว่าอาเมดเข้าใจเรื่องนี้ก่อนที่พวกเขาจะแต่งงานแต่ตามที่เพื่อนสนิทของฟาติมากล่าวอาเมด เริ่มขอให้เธอไปพบแพทย์และพิจารณาการรักษาภาวะเจริญพันธุ์เขายังพูดถึงแนวคิดเรื่องภรรยาคนที่สองหากเธอไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ซึ่งทำให้ฟาติมารู้สึกเจ็บปวดและสับสนอย่างมาก แม้จะมีความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นฟาติมาก็เก็บความทุกข์ใจของเธอไว้กับตัวเองมากมาย ในที่สาธารณะเธอยังคงดูสงบและสุภาพแต่ภายในบ้านการสนทนากับอาเมดกลับยากขึ้นเรื่อยๆเขาจะถามเธอเกี่ยวกับอดีตของเธอถามว่าทำไมเธอถึงรอคอยมานานเพื่อแต่งงานและบอกเป็นในว่าเธอได้ปิดบังบางอย่างจากเขาฟาติมารายงานว่าเธอบอกเพื่อนว่าเธอไม่รู้สึกสบายใจในบ้านอีกต่อไปแต่ไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรเธอกลัวการนินทาของชุมชนและต้องการหลีกเลี่ยงความอับอายจากการแต่งงานล้มเหลวครั้งที่สองโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเพียงไม่กี่เดือน เมื่อเดือนมีนาคมเริ่มต้นการทะเลาะกันของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นบ่อยครั้งอาเมด เริ่มห่างเหินมากขึ้นและฟาติมาเริ่มวิตกกังวลมากขึ้น แม้ว่าไม่มีใครนอกบ้านเห็นความรุนแรงทางกายภาพแต่ญาติสนิทของฟาติมาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของเธอ เธอเริ่มโทรหาหลานสาวตอนดึกๆแค่เพื่อคุยกัน เธอยังไปมัสยิดน้อยลงด้วย เมื่อถูกถามเธอบอกว่าเธอแค่เหนื่อยไม่มีใครจินตนาการได้ว่า หลังจากกำแพงบ้านในย่านชานเมืองที่เงียบสงบของพวกเขากำลังเกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่กำลังเติบโตขึ้นซึ่งจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่น่าเศร้าในไม่ช้า จุดเปลี่ยนในชีวิตแต่งงานของอาเมดและฟาติมาเริ่มต้นอย่างเงียบๆด้วยการสนทนาที่จะนำไปสู่ความไม่พอใจที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆมันเริ่มขึ้นระหว่างมื้อค่ำที่บ้านในกลางเดือนมีนาคม 2022 อาเมดกลับจากที่ทำงานเร็วกว่าปกติเขาดูห่างเหินแต่จริงจังผิดปกติขณะที่ฟาติมาเตรียมอาหารให้พวกเขาเขาเอ่ยถึงเรื่องเด็กอีกครั้งคราวนี้ด้วยน้ำเสียงที่ตรงไปตรงมามากขึ้นแม้กระทั่งเย็นชาผมกำลังคิดถึงอนาคตของเราอยู่อาเมดพูดขณะมองไปที่จานของเขาเราแต่งงานกันมาเกือบ3 เดือนแล้วฉันคาดหวังอะไรบางอย่างในตอน นี้สัญญาณว่าเราจะมีครอบครัวฟาติมารู้สึกแปลกใจ เธอคิดว่าพวกเขาได้พูดคุยเรื่องนี้ไปแล้ว อย่างอ่อนโยนเธอเตือนเขาอีกครั้งอาเมดฉันอายุ52 ปีฉันบอกคุณตั้งแต่แรกแล้วว่ามันจะยากมาก อาจจะถึงขั้นเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะตั้งครรภ์เราตกลงกันแล้วใช่ไหมแต่ดูเหมือนว่าอาเมด จะไม่พอใจ ใช่เราคุยกันแล้วแต่ฉันคิดว่าอาจจะยังมีอะไรเกิดขึ้นได้ ฉันได้อ่านเกี่ยวกับการรักษาแล้ว ผู้หญิงมีลูกแม้กระทั่งตอนอายุ 50 ปีฟาติมะพยายามทำใจ ให้สงบเธออธิบายว่าแพทย์ของเธอได้บอกเธอเมื่อหลายปีก่อนว่าความน่าจะเป็นที่เธอจะตั้งครรภ์นั้นต่ำมาก ฉันยังสามารถไปที่คลินิกได้เธอเสนอพร้อมพยายามหาความสงบแต่ฉันไม่อยากให้คุณผิดหวังการสนทนานั้นจบลงโดยไม่มีการทะเลาะกันแต่ทิ้งความเงียบหนักใจไว้ระหว่างพวกเขา ในช่วงหลายวันที่ตามมาพฤติกรรมของอาเมดเปลี่ยนไปเขากลายเป็นคนเย็นชาขึ้นพูดน้อยลงเขาออกจากบ้านไปทำงานแต่เช้าและกลับบ้านดึก เมื่อพวกเขาอยู่บ้านด้วยกันมักจะมีช่วงเวลานานๆที่เงียบสงัดฟาติมะพยายามเข้าหาเขาเพื่อพูดคุย หรือเสนอให้ทำอะไรด้วยกันแต่เอเมดมักจะปัดเธอออกไปเขาเริ่มนอนในห้องแขกและหยุดสวดมนต์กับเธอในตอนเย็นเหมือนที่เคยทำไม่กี่วันต่อมาการสนทนาอีกครั้งกลายเป็นการโต้เถียงที่ลึกซึ้งขึ้น อาเมดกล่าวหาฟาติมาว่าโกหกเขาก่อนแต่งงานเขาอ้างว่าเธอปิดบังอาการป่วยของเธอ ฟาติมารู้สึกเจ็บปวดและตกใจเธอเตือนเขาอีกครั้งว่าเธอเคยซื่อสัตย์เกี่ยวกับอายุและสุขภาพของเธอคุณรู้เรื่องนี้อยู่แล้วอาเมดฉันไม่เคยให้สัญญาที่เป็นเท็จฉันแค่อยากเป็นภรรยาที่ดีน้ำเสียงของอาเมดเริ่มแข็งกร้าวคุณไม่ควรแต่งงานกับฉันถ้าคุณไม่สามารถให้ลูกกับฉันได้เขาพูดว่าคุณพรากโอกาสสุดท้ายของฉันไปคืนนั้น ฟาติมาโทรหาหลานสาวของเธอด้วยน้ำตา เธอบอกว่าอาเมดไม่เคยพูดกับเธอแบบนั้นมาก่อนฉันไม่รู้ว่าเขากลายเป็นใครไปแล้วเธอบอกทางโทรศัพท์ฉันรู้สึกเหมือนกำลังอยู่กับคนแปลกหน้าหลานสาวของเธอเสนอที่จะมาเยี่ยมหรือพาเธอไปอยู่กับครอบครัวแต่ฟาติมาปฏิเสธเธอไม่อยากสร้างปัญหาเพิ่มเติมบางทีอาจจะผ่านไปได้ เธอบอกว่าเขาแค่รู้สึกไม่ดี ในสัปดาห์ถัดมาสถานการณ์ยังคงแย่ลงเรื่อยๆอาเมดเริ่มกลับบ้านดึกและครั้งหนึ่งกลับมาบ้านพร้อมกับกลิ่นแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดสำหรับชายที่เคยแสดงตัวว่าเป็นมุสลิมที่ปฏิบัติศาสนา เมื่อฟาติมาถามเขาเบาๆว่าเขาไปไหนมาเขาก็ตะคอกใส่เธออย่าสอบถามฉันเขาตวาดเธอยังไม่คู่ควรที่จะอยู่ที่นี่เลยฟาติมาเริ่มนอนหลับโดยมีโทรศัพท์อยู่ข้างเตียง เธอรู้สึกไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เธอหยุดเชิญเพื่อนๆมาที่บ้านและหลีกเลี่ยงการรับสายจากลูกพี่ลูกน้องที่มักจะโทรมาหาเธอ ที่มัสยิดผู้หญิงบางคนสังเกตว่าเธอดูเงียบกว่าปกติใบหน้าของเธอได้สูญเสียความอบอุ่นที่พวกเขาคุ้นเคยแล้ว ในวันศุกร์สุดท้ายของเดือนมีนาคม 2022 หลังจากการละหมาดจุมอะห์อาเมดได้พูดคุยกับเพื่อนสนิทคนหนึ่งของเขานอกมัสยิดเขาแสดงความไม่พอใจอย่างมากเกี่ยวกับการแต่งงานของเขาตามที่เพื่อนคนนั้นบอกอาเมดกล่าวว่าผมทำผิดพลาดฉันคิดว่าเธอจะให้โอกาสใหม่กับฉันแต่ตอนนี้ฉันติดอยู่แล้วเมื่อถูกถามว่า เขาจะพิจารณาการหย่าร้างหรือไม่อาเมดตอบว่า นั่นจะง่ายเกินไปเธอหลอกฉันและเธอจะได้เรียนรู้ว่าการกระทำมีผลตามมา คำพูดนั้นในตอนนั้นดูเหมือนจะเป็นเพียงการระเบิดอารมณ์เท่านั้นแต่ภายหลังมันจะกลายเป็นส่วนสำคัญของการสอบสวน สัญญาณสุดท้ายเกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันที่ 30 มีนาคม ฟาติมาเพิ่งกลับมาจากการนัดพบแพทย์หลานสาวของเธอได้เกลี้ยกล่อมให้เธอไปตรวจสุขภาพการเจริญพันธุ์เพื่อความแน่ใจหมอได้ยืนยันว่าเธอไม่สามารถมีลูกได้ เนื่องจากอายุและประวัติทางการแพทย์ของเธอ ฟาติมานำรายงานกลับบ้านโดยคิดว่ามันจะช่วยปิดฉากเรื่องนี้ได้ แต่เมื่อเธอให้มันกับอาเมดเขาก็ไม่แม้แต่จะอ่านมัน แทนที่จะอ่านมันเขาวางกระดาษลงบนโต๊ะมองเธอด้วยความโกรธและพูดว่า เธอทำให้ชีวิตของฉันสูญเปล่า ฟาติไม่ตอบสนอง เธอเดินไปที่ห้องนอนและปิดประตูเบาๆ เธอบอกเพื่อนทางข้อความภายหลังว่า ฉันคิดว่าเขาเกลียดฉันตอนนี้ ฉันไม่รู้ว่าฉันทำอะไรถึงสมควรได้รับสิ่งนี้นั่นจะเป็นข้อความสุดท้ายที่ฟาติมาส่งออกไป ในวันต่อมาหลังจากการไปพบแพทย์ครั้งสุดท้ายของฟาติมาบรรยากาศภายในบ้านก็ยิ่งมืดมนและเย็นเยือกขึ้น ความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างเธอกับอาเมดตอนนี้เต็มไปด้วยความเงียบความตึงเครียดและความสงสัย ฟาติมาพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า โดยใช้เวลาอยู่ในห้องของเธอมากขึ้น และทำงานบ้านเพื่อให้ตัวเองยุ่งอยู่เสมอ เธอไม่พยายามเริ่มต้นการสนทนาอีกต่อไป เมื่อพวกเขาพูดคุยกันมันก็สั้นและปราศจากอารมณ์อาเมดเริ่มถอยห่างออกไปเรื่อยๆเขาแทบไม่กินข้าวที่บ้านเลยมักจะละหมาดและแยกตัวออกจากมัสยิด และเพื่อนบางคนของเขาลูกค้าบางคนที่อู่ซ่อมรถของเขาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในท่าทางของเขาเขากลายเป็นคนใจร้อนอารมณ์เสียและไม่ระมัดระวังกับงานของเขาลูกค้าประจำคนหนึ่งกล่าวว่าเขาเคยทักทายฉันด้วยรอยยิ้มแต่ตอนนี้เขาดูเหมือนคนที่แบกรับน้ำหนักของโลกไว้ ในขณะเดียวกันฟาติมาได้เปิดใจให้หลานสาวผ่านข้อความเธอสารภาพว่าเธอไม่รู้สึกเหมือนเป็นภรรยาอีกต่อไปแต่รู้สึกเหมือนเป็นภาระในชีวิตของอาเมดมากกว่าเขามองฉันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วเธอเขียนไว้เขาแทบจะไม่สนใจว่าฉันมีอยู่จริงๆหลานสาวของเธอแนะนำให้เธอมาพักอยู่กับครอบครัวแม้เพียงแค่ไม่กี่วันก็ตามแต่ฟาติมาลังเลเธอกลัวว่าการออกไปจะทำให้สถานการณ์แย่ลงหรือทำให้อาเมด ทำให้เธออับอายในที่สาธารณะในชุมชนภายในสัปดาห์แรกของเดือนเมษายนพฤติกรรมของอาเมด เริ่มควบคุมมากขึ้น เขาเริ่มตรวจสอบโทรศัพท์ของฟาติมาโดยไม่ถามและตั้งคำถามกับทุกการเคลื่อนไหวของเธอ ถ้าเธอออกไปที่ร้านขายของเขาก็จะถามว่าเธอคุยกับใครเขายังกล่าวหาเธอว่าซ่อนการสนทนากับผู้ชายจากมัสยิดข้อกล่าวหาเหล่านี้ไม่มีมูลความจริงและฟาติมารู้สึกตกใจเธอไม่เคยให้เหตุผลใดๆกับเขาให้สงสัยในตัวเธอเลย เย็นวันหนึ่งอาเมดเรียกร้องให้เธอส่งโทรศัพท์ให้เขาเมื่อเธอลังเลเขาก็ฉวยโทรศัพท์จากมือเธอและเลื่อนดูข้อความของเธอ ฟาติมาถามอย่างใจเย็นว่าทำไมคุณถึงทำแบบนี้คุณไม่ไว้ใจฉันอีกแล้วหรืออาเมดตอบอย่างเฉียบขาดว่าความไว้วางใจ คุณทำลายมันในวันที่คุณโกหกว่าให้ครอบครัวกับฉันฟาติมาเงียบไปรู้ว่าการตอบโต้ใดๆจะยิ่งทำให้เขาโกรธมากขึ้น ค่ำคืนต่อมาเธอนั่งอยู่คนเดียวบนระเบียงห่มผ้าห่มมองออกไปที่ถนนด้านล่าง เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามถนนเห็นเธอนั่งอยู่ที่นั่นเกือบชั่วโมงไม่เคลื่อนไหวเพื่อนบ้านคนนั้นจะบอกทีหลังว่าเธอดูเหมือนหลงทางไม่ใช่เศร้าแต่เหมือนคนที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไป2 วันต่อมาเรื่องราวได้บานปลายมากขึ้น อาเมดได้เอารายงานการเจริญพันธุ์ที่ฟาติมานำกลับมาบ้านและติดไว้บนตู้เย็นด้วยแม่เหล็กทุกครั้งที่เธอเดินผ่านมันเธอรู้สึกอับอายอย่างเงียบๆเช้าวันหนึ่งเขาชี้ไปที่มันและพูดอย่างเย็นชากระดาษนั้นคือความจริงทุกอย่างที่เหลือเป็นเรื่องโกหก ฟาติมาไม่สามารถซ่อนความเจ็บปวดของเธอได้อีกต่อไป ทำไมคุณถึงลงโทษฉัน เธอถามเขาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนนี่ไม่เคยเป็นความผิดของฉันเลยคุณรู้ว่าฉันเป็นใครอาเมดไม่ตอบสนองแทนที่จะตอบเขาเดินออกจากบ้านไปและไม่กลับมาจนเกินเที่ยงคืน ในช่วงไม่กี่วันถัดมารูปแบบนี้ก็เกิดขึ้นซ้ำอีกอาเมดออกจากบ้านแต่เช้ากลับบ้านดึกและแทบไม่พูดคุยฟาติมาเริ่มถอยห่างมากขึ้น เธอหยุดรับสายโทรศัพท์จากเพื่อนและครอบครัวตอบกลับเพียงข้อความสั้นๆเช่นฉันสบายดีหรือแค่เหนื่อยเพื่อนคนหนึ่งของเธอเป็นห่วงมากจนมาที่บ้านเพื่อตรวจสอบเธอ แต่ฟาติมาบอกว่าไม่มีอะไรและขอให้เธอไม่ต้องกังวลแต่ภายในใจฟาติมาเริ่มทำการเตรียมตัวเล็กน้อยเธอรวบรวมเอกสารสำคัญใส่ไว้ในแฟ้มและซ่อนไว้ในลิ้นชักเธอเริ่มเขียนบันทึกสั้นๆและคำอธิษฐานในสมุดโน้ตในบันทึกหนึ่งที่นักสืบพบในภายหลังเธอเขียนว่าฉันไม่ได้ทำผิดอะไรฉันแค่อยากได้ความสงบฉันไม่รู้ว่าเขาจะให้อภัยฉันหรือเปล่าแต่ฉันได้พยายามทุกอย่างเพื่อรักษาสิ่งนี้ไว้วันที่ 10 เมษายนเป็นวันสุดท้ายที่ฟาติมาเห็นนอกบ้าน เธอไปที่ร้านขายของชำคนเดียวและซื้อของเพียงไม่กี่อย่าง ชานมและขนมปังบางส่วนพนักงานเก็บเงินจำเธอได้เพราะเธอเงียบผิดปกติคืนนั้นเธอไม่ได้ส่งข้อความหาหลานสาวของเธอซึ่งเป็นสิ่งที่เธอทำทุกคืนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ในเช้าวันที่ 11 เมษายนอาเมดไม่ได้เปิดโรงรถตามปกติลูกค้า 2-3 คนแวะมาที่ร้านและรออยู่ข้างนอกเป็นเวลาหลายชั่วโมง หนึ่งในนั้นโทรหามือถือของเขาแต่ไม่มีใครรับสายช่วงบ่ายฟาติมาหลานสาวของเธอก็เริ่มเป็นห่วงเช่นกัน เธอพยายามโทรหาหลายครั้งแต่ไม่มีใครรับสาย เย็นวันนั้นเธอเป็นห่วงความปลอดภัยของป้าเธอจึงขับรถไปที่บ้านพร้อมกับสามี เมื่อพวกเขามาถึงบ้านมืดและไม่มีใครตอบประตูหลังจากเคาะประตูอยู่หลายสิบนาทีพวกเขาโทรหาตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงและเข้าไปในบ้านสิ่งที่พวกเขาพบจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสอบสวนทางอาญาฟาติมานอนอยู่บนพื้นห้องนอนไม่ตอบสนองมีร่องรอยการต่อสู้อาเมดไม่อยู่ที่ไหนเลยกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านแสดงให้เห็นว่าเขาออกจากบ้านในเช้าวันนั้นพร้อมกับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่คดีนี้ได้เปลี่ยนจากการทะเลาะวิวาทในครอบครัวเป็นการฆาตกรรมที่อาจเกิดขึ้นแล้ว ในช่วงเย็นของวันที่ 11 เมษายน 2022 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปในบ้านเงียบสงบของอาเมดคารีม และฟาติมายูส หลังจากได้รับรายงานจากหลานสาวของฟาติมาซึ่งเริ่มรู้สึกกังวลมากขึ้นเมื่อไม่ได้ยินข่าวคราวจากป้า สิ่งที่เจ้าหน้าที่พบภายในบ้านทำให้เกิดความตื่นตระหนกทันที ประตูหน้าถูกล็อกไว้แต่ไม่มีร่องรอยของการบังคับเข้าไป ห้องนั่งเล่นไม่มีร่องรอยการรบกวน และห้องครัวดูปกติดีอย่างไรก็ตามบ้านนั้นมืดสนิทและเงียบสงัด หลังจากเรียกหลายครั้งโดยไม่ได้รับการตอบสนอง เจ้าหน้าที่เริ่มตรวจสอบแต่ละห้อง ในห้องนอนหลักพวกเขาพบฟาติมานอนอยู่บนพื้นใกล้เตียง เธอไม่ตอบสนองและมีรอยฟกช้ำเห็นได้ชัดที่แขนและคอของเธอ พยาบาลฉุกเฉินที่มาถึงในเวลาต่อมายืนยันว่าเธอเสียชีวิตแล้ว ตามการสังเกตเบื้องต้นของพวกเขาเธอน่าจะเสียชีวิตไปแล้วหลายชั่วโมง ห้องแสดงให้เห็นถึงร่องรอยของการต่อสู้ของที่ถูกทำลาย โคมไฟที่อยู่บนพื้น และโทรศัพท์ที่ถูกทำลายเป็นสองท่อนสมุดบันทึกของฟาติมายังอยู่บนโต๊ะข้างเตียง และในนั้นมีการบันทึกครั้งสุดท้ายของเธอจากเมื่อวานมันเขียนว่า ขอพระเจ้าคุ้มครองฉัน ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ปลอดภัยในคืนนี้ประโยคสั้นๆนั้นจะกลายเป็นหลักฐานทางอารมณ์ที่สำคัญในศาลในภายหลัง ส่วนที่เหลือของบ้านเงียบสงบอาเมดไม่อยู่ที่นั่นตำรวจเริ่มค้นหาเขาทันทีกล้องวงจรปิดจากบ้านใกล้เคียงแสดงให้เห็นว่าอาเมดออกจากบ้านในเช้าวันนั้นประมาณ 5:15 น.เขาถือกระเป๋าเดินทางสีดำใบใหญ่ และเดินไปอย่างใจเย็นไปยังรถของเขาที่จอดอยู่ตามถนน เจ้าหน้าที่ออกประกาศเตือนทั่วทั้งรัฐ ในวันถัดไปวันที่ 12 เมษายนอาเมดถูกพบห่างออกไปกว่า 100 ไมล์ใกล้กับเฟรสโนรัฐแคลิฟอร์เนียเขาได้เช็คอินที่โมเตลเล็กๆใต้ชื่อของเขาเอง และถูกพบว่านั่งอยู่คนเดียวในห้องของเขาสวมเสื้อผ้าครบถ้วน และจ้องมองไปที่ผนังเมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาเขาไม่ได้ต่อต้านการจับกุมในความเป็นจริงคำพูดแรกของเขาคือ ผมรู้ว่าคุณจะหาผมเจอ ในระหว่างการสัมภาษณ์ครั้งแรกอาเมดแสดงอารมณ์น้อยมาก เขายืนยันว่าเขาและฟาติมาได้มีปัญหาครอบครัวแต่ปฏิเสธว่าไม่มีเจตนาที่จะฆ่าเธอ มันแค่การทะเลาะกันเท่านั้นเขาบอกว่าเธอเริ่มตะโกน ผมแค่พยายามหยุดเธอเท่านั้นอย่างไรก็ตามหลักฐานที่เกิดเหตุเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไปการชันสูตรพลิกศพเผยว่าฟาติมาเสียชีวิตจากการถูกบีบคอด้วยมือและรอยฟกช้ำบนร่างกายของเธอแสดงว่าเธอพยายามต่อสู้กลับนักสืบยังพบรอยขีดข่วนที่แขนและคอของอาเมดซึ่งสอดคล้องกับบาดแผลจากการป้องกันตัว นอกจากนี้บันทึกการโทรศัพท์และบันทึกที่เขียนของฟาติมายังให้รายละเอียดเกี่ยวกับช่วงเวลาของการถูกทำร้ายทางอารมณ์ และวาจาที่เธอประสบในสัปดาห์ก่อนการเสียชีวิตของเธอ ระหว่างการสอบสวนรายละเอียดที่น่าตกใจเพิ่มเติมก็ปรากฏขึ้นหนึ่งในอดีตเพื่อนร่วมงานของอาเมดรายงานว่าอาเมดได้แสดงความคิดเห็นเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุการณ์ตามคำให้การของพยานคนนี้อาเมดได้กล่าวว่าเธอทำให้ฉันดูโง่ผมให้บ้านกับเธอ แต่เธอให้ผมอะไรไม่ได้เลยเพื่อนบ้านอีกคนบอกกับนักสืบว่าอาเมดเคยบอกว่าเขาเสียใจที่แต่งงานกับฟาติมาและว่าเธอได้ดักเขาไว้ในชีวิตที่ตายแล้ว นักสืบยังได้กู้คืนประวัติการค้นหาทางอินเทอร์เน็ตที่ถูกลบในแล็ปท็อปของอาเมดด้วย ในวันก่อนที่ฟาติมาจะเสียชีวิตเขาได้ค้นหาคำต่างๆ เช่นการลงโทษ ในอิสลามสำหรับภรรยาที่โกหกวิธีการหยุดคนโดยไม่ทิ้งรอย และวิธีการฆ่าเงียบๆการค้นหาเหล่านี้ถูกนำมาใช้โดยอัยการเป็นหลักฐานของการวางแผนล่วงหน้าทีมอัยการได้สร้างคดีที่แข็งแกร่งอย่างรวดเร็ว โดยมีหลักฐานทางกายภาพบันทึกดิจิทัลและคำให้การของพยานสนับสนุนอาเมดถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมในระดับที่2 ในการพิจารณาคดีครั้งแรกที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2022 เขาดูสงบแต่หลีกเลี่ยงการสบตากับผู้พิพากษา ทนายความของเขาได้ยื่นคำร้องไม่รับสารภาพ โดยระบุว่าการเสียชีวิตเป็นอุบัติเหตุที่น่าเศร้าในช่วงเวลาที่มีความเครียดทางอารมณ์อย่างไรก็ตามความเห็นของสาธารณชน เริ่มต่อต้านอาเมดมากขึ้น เมื่อรายละเอียดเพิ่มเติมถูกเปิดเผยต่อสาธารณะฟาติมาถูกจดจำว่าเป็นผู้หญิงที่ใจดีใจกว้างและเคารพผู้อื่น สมาชิกของมัสยิดจัดพิธีจุดเทียนเพื่อเป็นเกียรติแก่เธอ หลายคนแสดงความตกใจและความเศร้าใจที่ชีวิตของเธอสิ้นสุดลงในทางที่น่าเศร้าเพียงไม่กี่เดือน หลังจากที่ควรจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ เมื่อคดีเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีชุมชนรอคอยที่จะเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นหลานสาวของฟาติมาผู้ที่ได้แจ้งความคนหายกลายเป็นโฆษกหลักของครอบครัวในการสัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นเธอกล่าวว่า ป้าของฉันไม่ได้ทำผิดอะไร เธอรักเขาและพยายามทำให้มันสำเร็จแต่เขาเลือกความโกรธและการควบคุมแทนที่จะเป็นความเมตตาและความอดทนโศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ครอบครัวของฟาติมาสั่นสะเทือน แต่ยังกระตุ้นให้เกิดการสนทนาในชุมชนเกี่ยวกับการทารุณกรรมทางอารมณ์ความกดดันต่อคู่รักที่มีอายุมาก ให้มีลูกและอันตรายของการมองข้ามสัญญาณเตือนภัยในความสัมพันธ์กรณีของฟาติมะไม่ใช่แค่การสูญเสียส่วนตัวอีกต่อไป มันกลายเป็นเรื่องราวที่ต้องการการสะท้อนอย่างลึกซึ้งการพิจารณาคดีของอาเมด คาริม เริ่มขึ้นในปลายเดือนสิงหาคม 2022 ที่ศาลสูงของเทศมณฑลแลเมโตโต ในขณะนั้นคดีนี้ได้รับความสนใจอย่างมากในข่าวท้องถิ่นและในชุมชนมุสลิม ห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยสมาชิกในครอบครัวเพื่อนของฟาติมาสมาชิกของมัสยิด และชาวบ้านที่เป็นห่วง ซึ่งติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดทุกวันอาเมดถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการในข้อหาฆ่าคนตาย โดยเจตนาในระดับที่2ซึ่งในกฎหมายของแคลิฟอร์เนียหมายถึงการฆ่าที่มีเจตนาแต่ไม่ได้วางแผนล่วงหน้าอย่างไรก็ตามฝ่ายอัยการโต้แย้งว่าแม้การกระทำดังกล่าวอาจไม่ได้มีการวางแผนล่วงหน้าแต่พฤติกรรมของอาเมดการค้นหาในอินเทอร์เน็ต และการควบคุมอารมณ์ของเขาต่อฟาติมาแสดงให้เห็นถึงรูปแบบของการทารุณกรรมทางจิตใจและอารมณ์ที่นำไป สู่วิญญาณของเธอในที่สุดอัยการพิจารณาเพิ่มข้อหาเป็นฆาตกรรมระดับแรกแต่ตัดสินใจว่าข้อหาระดับ2พร้อมกับหลักฐานสนับสนุนที่แข็งแกร่งจะมีประสิทธิภาพมากกว่าในการนำเสนอหน้าคณะลูกขุนฝ่ายอัยการนำเสนอคดีของตนในช่วงระยะเวลา2 สัปดาห์พวกเขาเริ่มต้นด้วยการนำเสนอรายงานชันสูตรพลิกศพของฟาติมะซึ่งยืนยันว่าเธอเสียชีวิตจากการถูกบีบคอด้วยมือสาเหตุที่มักบ่งบอกถึงความรุนแรงแบบตัวต่อตัว แพทย์นิติเวชยังได้แสดงภาพรอยช้ำและรอยแผลที่สอดคล้องกับการต่อสู้ ผลการตรวจสอบเหล่านี้ได้รับการสนับสนุนโดยคำให้การของผู้เชี่ยวชาญที่ระบุว่าบาดแผลเหล่านี้จะต้องใช้เวลาหลายเพื่อทำให้เสียชีวิตซึ่งให้เวลาผู้กระทำความผิดหยุดได้แต่กลับไม่ทำอัยการยังได้นำเสนอหลักฐานจากโทรศัพท์และแล็ปท็อปของอาเมดด้วย พวกเขาอ่านประวัติการค้นหาทางอินเทอร์เน็ตของเขาออกเสียงดังรวมถึงวลีเช่น จะหยุดใครบางคนอย่างเงียบๆได้อย่างไร และความโกรธสามารถนำไปสู่การฆาตกรรมได้หรือไม่ การค้นหาเหล่านี้ถูกทำขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนที่ฟาติมาจะเสียชีวิตนักสืบอธิบายว่าอาเมดได้ลบประวัติการค้นหาของเขาแต่ซอฟต์แวร์นิติวิทยาศาสตร์ได้กู้คืนข้อมูลนั้นกลับมา สิ่งนี้ช่วยเสริมสร้างข้อโต้แย้งว่าเขาได้คิดเกี่ยวกับการทำร้ายฟาติมาล่วงหน้าแม้ว่า เขาจะไม่ได้วางแผนทุกรายละเอียดก็ตามบันทึกประจำวันที่เขียนด้วยลายมือของฟาติมาก็ถูกนำเสนอให้คณะลูกขุนดูด้วยเช่นกัน พวกเขาเปิดเผยสภาพอารมณ์ของเธอในสัปดาห์ก่อนที่เธอจะเสียชีวิต ในบันทึกหนึ่งเธอเขียนว่า ฉันอยากรู้ว่าทำอย่างไรให้เขามีความสุข ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันล้มเหลวไปแล้ว และฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันแค่อยากได้ความสงบหลานสาวของเทมาได้ให้การด้วยเช่นกันโดยระลึกถึงการสนทนาทางโทรศัพท์ข้อความในตอนดึก และความกลัวที่เพิ่มขึ้นของป้าเธอ หลานสาวเล่าให้ฟังว่าฟาติมาเคยพูดว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับฉันอย่าเชื่อว่าฉันยอมแพ้ คำให้การของเธอทำให้หลายคนในห้องพิจารณาคดีรู้สึกสะเทือนใจ และแม้กระทั่งบางคนในคณะลูกขุนก็เห็นได้ชัดว่าถูกกระทบกระเทือนทนายความฝ่ายจำเลยของอาเมดแย้งว่าคดีนี้เป็นอาชญากรรมที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบไม่ใช่การฆาตกรรมเขาอ้างว่าอาเมด อยู่ในสภาพเครียดทางอารมณ์อย่างรุนแรง เนื่องจากความเหงามานานหลายปี ความผิดหวังที่ไม่มีลูกและความเข้าใจผิดเกี่ยวกับสุขภาพของฟาติมาฝ่ายจำเลยกล่าวว่า ในคืนที่เธอเสียชีวิตการโต้เถียงได้บานปลายออกไปและอาเมดไม่เคยตั้งใจที่จะฆ่าเธอ พวกเขาได้นำพยานบุคคล อดีตเพื่อนร่วมงานและเพื่อนบ้าน ที่กล่าวว่าอาเมดดูเหมือนจะเป็นคนที่สงบ เคารพผู้อื่น และแม้กระทั่งใจดีเสมออย่างไรก็ตาม ในระหว่างการสอบสวนข้ามฝ่ายค้านของอาเมด ยอมรับว่าพวกเขาไม่ได้พบเขามากนักในเดือนก่อนเกิดเหตุการณ์และไม่ทราบถึงปัญหาความสัมพันธ์ของเขาอาเมดขึ้นให้การในวันที่ 8 ของการพิจารณาคดีเขายังคงไม่มีอารมณ์มากนัก แต่ในบางจุดเขาแสดงความเสียใจโดยกล่าวว่า ผมไม่ได้ตั้งใจให้เธอตาย ผมเสียการควบคุม ฉันแค่ต้องการให้เธอซื่อสัตย์กับฉัน ฝ่ายอัยการตอบโต้ด้วยความเฉียบขาดในคำกล่าวสรุปของพวกเขา นี่ไม่ใช่เรื่องของความซื่อสัตย์ นี่ไม่ใช่เรื่องของความซื่อสัตย์นี่เกี่ยวกับอำนาจฟาติมาบอกความจริงตั้งแต่แรกอาเมดแค่ไม่อยากฟังมัน และเมื่อความเป็นจริงไม่ตรงกับความคาดหวังของเขาเขาก็ตอบสนองด้วยความรุนแรง หลังจากการพิจารณาคดีเป็นเวลา2 วันครึ่งคณะลูกขุนได้ตัดสินลงโทษในข้อหาฆาตกรรมในระดับที่2อาเมดไม่มีปฏิกิริยาใดๆที่เห็นได้ชัดเมื่อคำตัดสินอ่านออกมา ในเดือนตุลาคม 2022 ผู้พิพากษาได้ตัดสินจำคุกอาเมดคารีม เป็นเวลา 15 ปีถึงตลอดชีวิต ซึ่งเป็นโทษมาตรฐานสำหรับการฆ่าคนตาย โดยเจตนาในระดับที่ 2 ในรัฐแคลิฟอร์เนียระหว่างการตัดสินโทษ ผู้พิพากษาได้กล่าวกับห้องพิจารณาคดีคดีนี้เตือนเราว่าการทารุณกรรมทางอารมณ์นั้นอันตราย เมื่อปล่อยไว้โดยไม่ควบคุมมันอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าหวาดหวั่น ฟาติมาโยเซฟ เป็นผู้หญิงที่ใจดีและอ่อนโยน ซึ่งสมควรได้รับความรักและความปลอดภัย ไม่ใช่การควบคุม ไม่ใช่ความกลัวและแน่นอนว่า ไม่ใช่ความรุนแรงครอบครัวของฟาติมากล่าวว่าพวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับความยุติธรรมแต่ยังคงรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งหลานสาวของเธออ่านแถลงการณ์สั้นๆในศาลคำตัดสินนี้ไม่สามารถนำเธอกลับมาได้แต่เป็นการให้เกียรติเสียงของเธอ ความจริงของเธอและชีวิตของเธอ เธอเป็นมากกว่าผู้เสียหายเธอเป็นพี่สาวป้าผู้ศรัทธา และผู้หญิงที่สมควรได้รับความสงบสุขคดีนี้ปิดอย่างเป็นทางการในฤดูใบไม้ร่วงปี 2022 แต่ผลกระทบของมันจะยังคงรู้สึกได้ยาวนานต่อไป การฆาตกรรมของฟาติมายูเซฟทิ้งผลกระทบลึก และยาวนานต่อครอบครัวของเธอชุมชนของเธอ และผู้ที่ติดตามคดีนี้สำหรับหลายคนมันไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมส่วนตัวเท่านั้น แต่ยังเป็นการเตือนใจที่เจ็บปวดเกี่ยวกับอันตรายที่ซ่อนอยู่ภายในชีวิตคู่ โดยเฉพาะเมื่อปัญหาต่างๆ เช่น การควบคุมความคาดหวังที่ไม่สมจริง และการละเลยทางอารมณ์ถูกปล่อยไว้โดยไม่ได้รับการแก้ไขฟาติมาเป็นที่รู้จัก ในฐานะผู้หญิงที่อ่อนโยน และซื่อสัตย์ผู้ที่ใช้ชีวิต ด้วยความเมตตาและศักดิ์ศรีการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของเธอทำให้ผู้ที่รู้จักเธอรู้สึกตกใจ ผู้ที่เห็นเธอที่มัสยิดเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนบรรยายว่าเธอเป็นคนสุภาพพูดจานุ่มนวลและพร้อมที่จะช่วยเหลือเสมอ ความจริงที่ว่าเธอเสียชีวิตไม่ใช่เพราะโรคภัยไข้เจ็บ หรืออุบัติเหตุแต่เป็นฝีมือของสามีของเธอเองเป็นสิ่งที่หลายคนยากจะยอมรับในเดือนหลังจากการตัดสินของอาเมดกลุ่มสตรีหลายกลุ่ม และผู้นำชุมชน เริ่มจัดการอภิปรายเกี่ยวกับการทารุณกรรมทางอารมณ์การแต่งงานช้าและความคาดหวังที่มีต่อผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิงสูงวัยในครัวเรือนแบบดั้งเดิมกรณีของฟาติมากลายเป็นจุดอ้างอิงหลักในบทสนทนาเหล่านี้ ผู้นำจากมัสยิดได้กล่าวในเทศน์วันศุกร์เกี่ยวกับความสำคัญของความเห็นอกเห็นใจในชีวิตคู่และอันตรายของความโกรธ ที่ไม่มีการควบคุมอิหม่ามคนหนึ่งกล่าวว่า การแต่งงานมีไว้เพื่อสร้างความเมตตาระหว่างสองคน ในช่วงเวลาที่มันกลายเป็นแหล่งของความกลัวมันไม่ใช่สิ่งที่ศรัทธาของเราได้สอนอีกต่อไป ครอบครัวของฟาติมะยังทำงานเพื่อสร้างความตระหนักในความทรงจำของเธอด้วย หลานสาวของเธอช่วยเริ่มกลุ่มสนับสนุนออนไลน์ขนาดเล็กสำหรับผู้หญิงมุสลิมในแคลิฟอร์เนียที่กำลังเผชิญกับปัญหาการควบคุมการทารุณกรรมทางอารมณ์ หรือการโดดเดี่ยวพวกเขาตั้งชื่อกลุ่มว่า แสงสว่างของฟาติมะซึ่งเป็นการอ้างอิงถึงนิสัยที่สงบและสันติของเธอกลุ่มนี้ ให้การสนับสนุนทางอารมณ์แหล่งข้อมูล และพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงในการแบ่งปันประสบการณ์ของพวกเธอโดยไม่มีการตัดสิน กรณีนี้ยังได้กระตุ้นให้เกิดการสนทนาเกี่ยวกับความอัปยศเกี่ยวกับภาวะมีบุตรยาก โดยเฉพาะสำหรับคู่รักที่มีอายุมากขึ้น สมาชิกในชุมชนหลายคนได้สะท้อนถึงความกดดันในการมีบุตรแม้กระทั่งในวัย 50 ปี ซึ่งสามารถนำไปสู่ความตึงเครียดความผิดหวังหรือแย่กว่านั้น ฟาติมะได้ชี้แจงตั้งแต่แรกแล้วว่าการมีลูกอาจจะเป็นไปไม่ได้สำหรับเธอ เธอได้พูดความจริงแล้ว แต่ในระหว่างการพิจารณาคดีมันชัดเจนว่าอาเมดปฏิเสธที่จะยอมรับความจริงนั้น ความไม่ยอมปล่อยวางความคาดหวังของเขานำไปสู่ความโหดร้ายทางอารมณ์ และในที่สุดก็กลายเป็นความรุนแรงที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ ในระดับที่กว้างขึ้นเรื่องราวของฟาติมาถูกแชร์บนโซเชียลมีเดียและบล็อกโพสต์รวมถึงรายการข่าวท้องถิ่น ในฐานะเรื่องเตือนใจหลายคนที่ได้ยินเรื่องราวนี้ไม่รู้จักเธอเป็นการส่วนตัวแต่รู้สึกเชื่อมโยงกับการต่อสู้ของเธอผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามหาความสัมพันธ์ในช่วงชีวิตหลังแต่กลับถูกลงโทษในสิ่งที่เธอไม่สามารถควบคุมได้สำหรับชุมชนมุสลิมในซาคราเมนโตกรณีของฟาติมาได้ทิ้งรอยแผลไว้แต่ก็เป็นการเรียกร้องให้มีการเยียวยาเช่นการพิธีศพของเธอซึ่งมีผู้เข้าร่วมมากกว่า300คนเป็นไปอย่างเงียบสงบ และเคารพผู้ที่มาร่วม มองงานนำดอกไม้คำอธิษฐานและน้ำตามาด้วย บางคนเคยพบเธอเพียงแค่ครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นคนอื่นๆเติบโตขึ้นเคียงข้างเธอ เมื่อสิ้นสุดพิธีสวดมนต์ผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งลุกขึ้นและกล่าวว่าฟาติมาสมควรได้รับชีวิตที่มีความสุขไม่ใช่จบลงอย่างน่าเศร้าเราจงให้เกียรติแก่เธอด้วยการทำให้แน่ใจว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนต้องทนทุกข์เงียบๆอีกต่อไปจนถึงตอนนี้อาเมด คารีมยังคงอยู่ในเรือนจำของรัฐกำลังรับโทษตั้งแต่ 15 ปีถึงตลอดชีวิตเขายังไม่ได้ยื่นอุทธรณ์โรงรถของเขาถูกปิดถาวรและบ้านที่เกิดเหตุฆาตกรรมก็ถูกขายไปแล้ว เจ้าของใหม่ที่ไม่ทราบถึงประวัติทั้งหมดตัดสินใจที่จะปรับปรุงทรัพย์สินใหม่ทั้งหมดความทรงจำของฟาติมายังคงอยู่ ไม่เพียงแต่ในใจของครอบครัวของเธอเท่านั้นแต่ยังอยู่ในความตระหนักรู้ที่เธอสร้างขึ้นโดยไม่ตั้งใจด้วยชีวิตของเธอแม้จะถูกตัดทอนลงกลับกลายเป็นเหตุผลให้คนอื่น เริ่มพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อที่ยากลำบากความปลอดภัยทางอารมณ์ในชีวิตแต่งงานอันตรายของการมองข้ามสัญญาณเตือนและความสำคัญของการฟังผู้ที่บอกว่าพวกเขากลัว ในที่สุดเรื่องราวของฟาติมามากกว่าคดีอาชญากรรมมันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าความเงียบสามารถเป็นอันตรายได้อย่างไรความคาดหวังสามารถกลายเป็นพิษได้อย่างไรและความเศร้าโศกของคนคนหนึ่งเมื่อถูกเข้าใจผิดสามารถกลายเป็นการทำลายล้างได้อย่างไร ผ่านเรื่องราวของเธอคนอื่นๆได้ค้นพบความกล้าที่จะพูด